วันนี้พี่ก็จะมาจัดกิจกรรม TSB 4v4 MOBA โดยมีผู้เข้าแข่งขันอยู่ 2 ทีม ทีมละ 4 คน ฝั่งไหนเป็นฝ่ายชนะจะได้ 200 วอลเล็ตจากพี่ไป เรามาดูกันว่าฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายชนะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย First Choice Robux Shop ร้านขาย Robux ราคาโคตรคุ้ม พร้อมทั้งรับกด game pass และไอเทมต่างๆ ภายในเกม ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy Shindo Life Anime Fighter และ map ดังๆต่างๆ อีกมากมาย ถ้าน้องๆสนใจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปไปใช้บริการกันได้เลย
อ่ะโอเค ทีมแอมมอนสเตอร์เอเนจีไปฝั่งแดงนะครับผมแล้วก็ ทีมเสียโป้งไปฝั่งน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวพี่จะเสกสนามป้าบก็ให้ห้ามชนในสีแดงนะกูบอกแล้วห้ามชนสีแดงระวังแตกนะระวังแตกเอาไปไปไปประจำที่ประจำที่ประจำที่นะครับผม ประจำที่ประจำที่ใครทีมไหนชนะนะครับผมได้200 wallet จากพี่ไป นะครับเดี๋ยวพี่เอาต้นไม้ออกให้ leaderboard อะไรอีก No awake นะครับผมห้ามใช้ ulti นะ ถ้าใช้ ulti Death Serious พันทีเดียวก็ป้อมแตกแล้วครับผม ก่อนอื่นนะครับพี่จะอธิบายก่อนว่า มันมี object อะไรบ้างนะครับผมเริ่มจากป้อมนะครับ ป้อมน้องๆต้องตีทั้ง 3 ชั้นนะครับ ทั้ง 3 ชั้นนะ ชั้นแรกนะครับผมชั้นที่ 1 เข้าไปตี ขอบของป้อมก็คือห้ามไปชนนะครับ ถ้าชนปุ๊บมันจะเด้งนะครับผมถ้าใครวิ่งชนมันจะเด้งนะ แต่ไม่ตาย วิ่งชนได้นะครับ ชั้นที่ 2 ก็เด้งเหมือนกันนะครับผมเด้งได้เด้งได้อันที่ 2 ก็เด้งได้ ส่วนชั้นที่ 3 จะเป็นธงนะครับผมธงของป้อมนะ ยิงออกให้หมดนะ บางคนจะยิงแค่ก้านธงนะครับผมไม่ยิงธงนะครับผมต้องยิงธงด้วยนะ อันนี้คือ object นะครับผมแล้วก็จะมีบ่อน้ำพุให้ บ่อน้ำพุก็จะเป็นบ่อฮิวเลือดนะครับผมถ้าเลือดเราน้อยก็มาชนบ่อน้ำพุได้เลย ต้องชนแท่นสีเขียวๆนะมันถึงจะฮิว มันจะฮิวเต็มเลยครับผมต้องชนแท่นสีเขียวๆนะครับ แล้วก็ตายแล้วเกิดไม่ได้นะ ตายแล้วห้ามเกิดนะครับผมก็คือ 4 ตัวถ้าใครทีมไหนหมดก่อนก็คือแพ้เลยครับผมหรือถ้าใครยิงป้อมหมดก่อนก็ชนะ นะครับอาจจะสงสัยว่าเสาตรงกลางนี่คืออะไรนะครับผมเสาตรงกลางนี่คือ one for all นะครับผมเอาไว้ชิงนะครับผมถ้าใครบินขึ้นมาเพื่อจับ one for all ได้ก็จะได้ skill เพิ่มขึ้นมา1 skill นะครับผมก็คือ Death Counter นั่นเองนะครับผมสามารถกดได้รัวๆแบบ no cooldown ก็คือถ้าใครได้ Death Counter ไปก็คือกลายเป็นอมตะนะครับผม อันนี้ห้ามพลาดนะครับผม ส่วนแท่นเสานี่คือยิงได้นะไอ้แท่นตรงเนี้ย สามารถยิงได้เพื่อไม่ให้ศัตรูขึ้นไปเอานะครับผมเริ่มเกมมาจะยิงทิ้งเลยก็ได้นะครับผมเพื่อไม่ให้ทั้งสองฝั่งได้นะ โอเคไหม แล้วก็กำแพงสีแดงๆนะครับ ตรงนี้ถ้าใครมาโดนก็คือแตกนะครับผมห้ามโดนนะ กำแพงสีแดงห้ามโดนนะครับผมก็คือถ้าใครโดนแตกเลยนะครับผมส่วนรั้วข้างในที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับผมรั้วข้างในเนี่ย ถ้าใครมาโดนก็คือจะเด้งนะครับผมกระเด้งกระเด้งนั่นเอง เสาน้ำตาลเหมือนกันเสาสีน้ำตาลนี้ถ้าใครโดนก็คือกระเด้ง อาจจะเด้งมาโดนกำแพงสีแดงแตกนะครับผม เข้าใจนะเข้าใจนะ ตรงกลางนี่สามารถแย่งกันได้นะครับผมถ้าไม่แย่งก็คือยิงทิ้งได้เลย แล้วแต่นะครับผม โอเคเปล่า ป้อมต้องตีให้หมดทั้ง3ชั้นนะครับผมต้องตีให้หมดทั้ง3ชั้นนะ เราจะแข่งกัน3เกมนะครับผม3เกม3ใน5ก็คือใครได้3เกมก่อนชนะนะครับผมนี่โอเคเปล่าวงคงน่าจะโอเคนะเอาแล้วใครไปยืนอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยมึงจะหลอยเหรอมึงจะหลอยเหรอ อย่านะอย่านะเห็นนะเห็นนะ อ่ะโอเคพร้อมไหมพร้อมไหม โอเคครับผมเริ่มได้ครับมา ฝั่งเสียโป้ฝั่งเสียโป้มาแล้วครับผมหุย เฮ้ยส่งมา4คนเลยว่ะเสียโป้ส่งมา4คนเลยเอาแล้วครับยังก็มอมไม่โดนไม่โดนครับผมโดน finisher ไป1คนครับผม2 finisher ไป2ครับผมจังหวะนี้ฝั่งของ ไอ้มอนเตอร์แตกไป2แล้วยังไงอุ้ยมีคนจะขึ้นแบบ One for All ครับผมจังหวะนี้ ยังไม่ได้ครับผมบอม2ใส่ว่ายังไงแดนหน้าต่อย finisher ไปแล้วผมเรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวฝั่งของเสียโป้งเสียโป้งโดนไปแล้วยิงทิ้งไปเพื่อไม่ให้ใครเอาไปครับผมเพราะว่าฝั่งของ ไอแอมมอนเตอร์เหลือคนแค่2คนนั่นเองนะครับผม จังหวะนี้ฝั่งเสียโป้งหายไปไหนหมด เฮ้ยเสียโป้งว่าไง เฮ้ยเสียโป้งเหลือ1คนครับ เสียโป้งเหลือ1คนครับยังไงครับผม1 ต่อ 2นะเสียโป้ง เสียโป้งว่าไงเอ้าไม่ใช่ดิ แตกหมดแล้วเหรอ โอ้โห ฝั่งทีม I am Monster ได้ไปก่อน1แต้มนะครับผมจังหวะนี้ เหมือนว่ามันจะ finisher กันเองนะถือว่านี่มันมีคนที่ finisher กันมุมนี้นะครับผม I am Monster ได้ไปก่อน1ครับผมยังไม่สนุกเลยเฮ้ยเอาเรื่อง โอเคครับผมเริ่มได้ครับรอบที่2แดงนำไปก่อนนะครับผม1แต้มอุ้ยยิงทิ้งเลยครับผมไม่ใครขึ้นไป One for All ได้นะผมจังหวะนี้ฝั่งของ I am Monster I am Monster บุกขึ้นมา ยิงใส่ครับผมเหมือนจะบุกมา2คนนะจังหวะนี้มาก่อนแล้วครับผมกูนี้ คาซุมะยิงไปแตกหนึ่งครับผมจังหวะนี้บอม skill กลับมาครับผมอยู่ชั้นเชิงกันอยู่นะครับผมได้เปรียบเรื่องผู้เล่นนะครับผมจังหวะนี้บอม skill 2ใส่เอ้าเควินก็โดนเหมือนกัน เควินก็แตกไปนะผม โดนไปก่อน2ตัว3ตัวเรียบร้อยไปอีก2ครับผมจังหวะนี้ แตกหมดอีสปอร์ต โอ้โห เรียบร้อยไปอีกแล้วครับผม เฮ้ยทำไมมัน easy จังวะฮะ ดูดาวหน่อยสิ เฮีย เอามาฟังอุ้ยแดงได้ไปก่อน2แต้มแล้วว่ะ แดงได้2แต้มนะครับ แดงได้ไปก่อน2แต้ม โอเค รอบที่3นะครับผมรอบที่3ก็คือฝั่งแดงขึ้นแท่นแล้วนะ รอแค่รอบที่3นะถ้ารอบที่3ฝั่งแดงชนะก็คือ ชนะไปเลยนะครับผม โอเคพี่ respawn ให้ก่อน เดี๋ยวรอสัญญาณครับผมรอสัญญาณรอสัญญาณ โอ้โห เฮ้ยอย่าไปหลบหลังป้อมสินี่อยู่ตรงนี้พวกเองยืนอยู่ตรงนี้เลยนี่ ยืนอยู่ตรงนี้นี่แล้วก็ยิงใส่มันดิยังไงเราก็ได้เปรียบนี่เห็นไหม เราไม่ต้องไปไหนเลยนี่เราอยู่ในป้อมอย่างเดียวนี่ พวกเองกันไว้ให้มันกันนี่สองฝั่งนี่เห็นไหมนี่สองฝั่งมันมีฝั่งซ้ายกับขวานี่มันจะเข้ามาฝั่งนี้ได้สองฝั่งได้ทางเดียวเว้ย มันจะเข้ามาได้แค่สองฝั่งนี้เว้ยพวกเองก็รอยิงตอนมันเข้ามาก็ได้ไม่ต้องออกไปไม่ต้องลงไปได้เปรียบสุด อยู่ในป้อมมาได้เปรียบสุด ไอ้คนที่อยู่ข้างนอกก็ลุ้นกระสุนเอา โอเคนะกูติวให้แล้วกูติวฝั่งน้ำเงินแล้วกูติวฝั่งน้ำเงินแล้วฝั่งแดงก็คือมึงแตกแน่ตานี้แหละ นะครับผมกูเอาใจช่วยฝั่งน้ำเงินละ อันนี้ มา โอเคนะโอเคนะ พร้อมเริ่มได้ครับผม งั้นต่อให้เลย กูยังชอบเลยต่อให้เลยเอ้าบุก3ว่ะเฮ้ยรอ1คนนะจังหวะนี้ อุ้ยยิงแตกไป1สวยแล้วครับบอม2ใส่ไม่โดนแดดน่ะโอ้โหเล่นกาโร่เฉยอุ้ยจับได้ด้วยเอารวบ3มาแตก2เฮ้ยสวยแล้วครับ สวยแล้วครับไอแอมมอนเตอร์แตกไป2แล้ว เหลือกี่ตัว แอมมอนเตอร์เหลือตัวเดียวครับผม เอารอเหมือนจะรอในป้อมนะอย่างวันนี้ยังไงแอมมอนเตอร์บอมใส่เรียบร้อยครับผมอย่างวันนี้โนมอ ดับไป1ครับผมจังวันนี้บอกแล้วว่าอยู่ในป้อมมันได้เปรียบ บอม skill 4ใส่ไม่โดนครับผมจังวันนี้บอม3ใส่ตามมาโอ้โหเรียบร้อยไปอีก1ครับผมหมดอะยังมงคง เหลือ1คนนะครับผมฝั่งของเสียโป๊เสียโป๊ยิงมาปาเอาใจดักให้ไม่โดนยังไงครับผม ใช้ terrain ในการ หลบนะครับผมแต่ปาด skill 3มาโดด skill 4หนีครับผมอย่างนี้1 ต่อ 1 one for one นะผมอย่างนี้ยังไงอย่าโดนแท่นสีแดงก็พอนะผมจังหวะนี้ อยู่ในกำมือของพวกคุณแล้วครับเอาอย่าไปโดนสีแดงนะโดนสีแดงแตกนะครับผมจังหวะนี้ เอาเปล่ามงคงมาว่ะ 1-1ครับผมดวลเดือดนะครับผม SCB SKB นะครับผมปาดาวจะไปไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรวบ3มาเขาโดดจะโอ้โห skill 4มายิง3ใส่ปา skill ได้เรียบร้อยไปแล้ว เฮีย กูสถานการณ์กลับมานะครับผมอย่างโอ้โห เป็นพระเอกแล้วผมดัมมี่ของเรา เอโด <laughs> เหี้ยมันแก้เกมมามันไปเอาโซนิกมานะครับผม น้ำเงินได้ 1แต้มครับ อ่ะพร้อมยังพร้อมยังเร็วๆเร็วๆมงคงเร็วๆมงคง ไอ้เหี้ยบ้านช่างมันวะเดี๋ยวมึงแผนไหนนี่ ฮะมึงแผนไหนนี่แผนไม่กันบ้านเหรอแผนไม่กันบ้านเหรอบุกหมดอย่างนี้เหรอ <laughs> วัด skill play เหรอ ได้อยู่ได้อยู่ พร้อมนะพร้อมนะ พร้อมนะพร้อมนะ ตอนนี้ก็คือสกอร์อยู่ที่ฝั่งแดง2แต้มแล้วก็น้ำเงิน1แต้มนะครับผม แดงขึ้นแท่นไปก่อนนะครับผม โอเคครับรอสัญญาณจากพี่ โอเคเริ่มได้ครับ มาดาวกระจายไปไม่โดน ยิง skill 3เล็งมายิงใส่ เขาโดดลงไปก่อนตั้งนานแล้วไอ้น้องเอ้ยยิงช้าไป ไอ้เหี้ยยิงมาหุบเฮ้ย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 มีคนจะขึ้นไปเอา One For All มีคนเอา One For All มาเรียบร้อยครับผมฝั่งน้ำเงินได้ One For All ไปมึงโดนแน่เอา เชี่ย ตกลงมาโดนกำแพงแตกโอ้โหอย่างชอบเลย เชี่ยอุตส่าห์ได้ One For All ไปอย่างโกงเลย ไปโดนกำแพงแตกโอ้โหเรียบร้อยโดน finisher ไปครับผมทางด้านของ อาซูกิคาโนริ เควินว่าไงเอามีคนเข้าไปในป้อม โนมอ โนมอดวลกับเควินครับผมอย่างวันนี้รี cooldown skill อยู่ หลบเข้ามาครับผมอย่างวันนี้ เควินเหลือคนเดียวครับผมเควินเหลือคนเดียวเอ้า เควินสู้ตายครับผมอย่างวันนี้ เรียบร้อยเควิน finisher โนมอได้ครับผมเหลืออีกหนึ่งคน ฝั่งน้ำเงินเหลือหนึ่งคนอุ้ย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 เหมือนจะได้ finisher ได้ skill โอ้โห โดนหรือเปล่า เรียบร้อยไปแล้วผมฝั่งของสีแดง finisher ไปคนสุดท้ายครับผมโอ้โห โอ้โหเมื่อกี้นี่ฝั่งของเควินเหมือนจะได้ passive ไปนะแต่ว่า ฝั่งแดงน้องฟินนะผมยิง skill 3อัด ไอ้ passive ไปนะครับผมแล้วก็ตามด้วยย่ำกระหม่อม skill 4ก็ปิดไปเรียบร้อยครับผม ปิดสกอร์ผมฝั่งแดงเป็นฝ่ายชนะ โอ้เรียบร้อยไปเลยครับผมโอ้เสียดายแทนว่ะ เมื่อกี้นี่ไอริปเปอร์ซันคุงมันขึ้นไปเอา One For All ได้นะครับผมแต่ว่ามันโดดลงมา โดนกำแพงนะครับผมโอ้โห ส้นตีน <laughs> เฮียกูยังชอบเลย
โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับกิจกรรม TSB 4v4 MOBA ครับผม ถ้าน้องอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อีกเรื่อยๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย เจอกันใหม่ EP หน้า